ก็วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอข้อมูลให้ลูกค้าทราบถึงจุดคุ้มทุนนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องไปรันโปรแกรม พี วี ซิส ก่อนว่าที่โปรแกรม พี วี ซิส เนี่ยมันจะมีให้เรารันว่าเราติดตั้งขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์ใช้แผงเท่าไหร่ ติดตั้ง location ไหนเสร็จปุ๊บรันเสร็จเนี่ยเราก็จะได้จำนวนหน่วยที่ผลิตได้ใน หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาจำนวนหน่วยนั้นน่ะมาลงในตารางนี้นะครับ ในตารางนี้นะครับ ผมย้อนมาให้ดูตรง พี วี ซิส นิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครจะจะนำเสนอลูกค้าเนี่ยก็ดูวิดีโอนี้ก่อน ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องสอนการใช้งาน พี วี ซิส เวอร์ชันเจ็ด นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีเทคนิคในการรันแบบพื้นๆง่ายๆนะครับ ว่าเพื่อจะได้นำเสนอลูกค้าได้ไม่ซับซ้อนเอาง่ายๆนะครับ ตรง พี วี ซิส เนี่ยก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ผมจะต้องอะไรอะเน้นนะว่าว่าเราจะต้องมาใส่ค่า loss ตรงนี้นะครับ ค่า loss ต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติเราไม่ใส่เนี่ยกลายเป็นว่าค่า พี อาร์ มันจะสูงแล้วก็จำนวนหน่วยที่มันผลิตได้เนี่ยมันจะมากกว่าความเป็นจริงในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราต้องมาใส่ค่า loss ต่างๆ ตรงนี้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีประมาณสักสิบกว่าค่า ถ้าในวิดีโอเนี่ยจะอธิบายสอนไปแล้ว อย่างหนึ่งก็คือตรง aging เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เลือกไม่ได้ใส่ค่า loss ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรันที่ใน Excel เนี่ยมันจะมีค่า loss อยู่แล้ว ที่มันจะลดลงปีละประมาณปีละประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยกตัวอย่างว่ากรณีเนี้ยผมรันมาเรียบร้อยแล้ว รันโปรแกรม พี วี ซิส มาปุ๊บมันก็จะได้เป็นค่า Simulation Report นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ มาหา เราก็จะเห็นว่าค่า พี อาร์ อันเนี้ยมันรันได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือค่าหน่วยนะครับ สี่แสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง หน่วยต่อปีนะครับ เราก็เอาค่าตรงนี้นะครับ มาที่ตารางนี้ครับ เป็นตารางผมจะเรียกตามเป็นตาราง อาร์ โอ ไอ นะครับ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น กว่าหน่วยนะครับ ต่อปีมาใส่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือค่าไฟที่เราเอ่อลูกค้าเสียค่าไฟ ซึ่งแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่จริงๆเนี่ยอันนี้เราคิดค่าเฉลี่ยปกติเนี่ยถ้าจะคิดในระยะยาวคืนทุน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจริงๆมันอาจจะต้องเป็น เจ็ดแปด บาทนะครับ เพราะว่าหารเฉลี่ย ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าถ้าอย่างนั้นบางทีลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวมันเวอร์ไป เราก็เอาแต่ประมาณการประมาณสักปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก ห้าบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ ก็ใส่ค่าตรงนี้ค่าที่จะต้องมาใส่นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งก็คือค่าลงทุนก็คือผมก็จะเอาจาก บี โอ คิว ที่เรานำเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นราคาก่อน แวต ก็จะเป็นค่านี้ครับ แปด ล้านกว่าบาท อ่า ก็เอามาใส่นะครับ มันก็จะเป็นค่านี้ สาม ค่าที่เราต้องมาใส่ก็คือจำนวนหน่วยที่ผลิตได้นะครับ แล้วก็ค่าไฟที่ลูกค้าเสีย แล้วก็ค่าลงทุนก่อน แวต เอ่อ เมื่อมาใส่เสร็จสมมุติผมไม่ได้ใส่นะ อันนี้ อ่า สมมุติผมเอาค่านี้มาใส่ก็คือ แปด ล้านกว่านี้มาใส่นะครับ ตรงตารางเนี้ย มันก็จะ run มาว่าโอเคได้ ไอ อาร์ อาร์ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ็น พี วี Net Present Value เอ่อ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็ Payback Period หรือติดตั้งแล้วจุดคืนทุนกี่ปีครับ ก็คือ สาม ปี หก เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณการคร่าวๆอย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราไปเจอลูกค้าบอกเอางั้นเรื่องเรื่อง maintenance นี่ เอ่อให้หักลบเรื่อง maintenance ด้วยเราก็มาแทรกตารางอะไรพวกนี้ได้อีก เช่น สมมุติเรารับประกัน ห้า ปี เพราะนั้นปีที่ หก เนี่ยลูกค้าเขาจะต้องเสียเสียค่า maintenance รายปีอีก ปีหนึ่งผมก็กะว่าประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของรายรับที่เขาได้นะครับประมาณนี้เช่นตารางไอ้ช่วงนี้มันคือค่าไฟที่เขาได้รับต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับ ปีที่ หก สองล้านสาม สมมุติผมตีไปสองล้านสามนะครับ เขาได้ค่าไฟสองล้านสามถ้าคูณประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ อ่า อันเนี้ยเสียค่าดูแลบำรุงรักษาปีละประมาณ เจ็ดหมื่น อ่าซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าไป maintenance ปีละ สาม ครั้งนะครับ อันนี้คือเผื่อประมาณปีละ เจ็ดหมื่น ก็ประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ สามร้อย กว่ากิโลวัตต์ ซึ่ง เจ็ดหมื่น เนี่ยผมมองว่าอาจจะน้อยไป อาจจะต้องเป็นเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีละแสนอ่าสมมุติ maintenance ปีละแสนเข้าไปล้างแผงทำความสะอาดเช็คตรวจเช็คนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็สามารถที่จะไป adapt หรือว่าประยุกต์ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลพื้นฐาน อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะไปประยุกต์ใช้นะครับ อาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับตอนท้ายนี้นะครับใน Google Drive นะครับที่ส่งให้ในในห้องห้อง ไลน์ Group นะครับ ก็จะมีไฟล์พวกนี้อยู่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ อยู่ใน All Solar Hub Training นะครับ เข้าไปเนี่ยก็จะมีข้อมูลมี SketchUp ก็เป็นเป็นไฟล์ SketchUp ให้ให้ลองเล่น หมายความว่าที่ผมวาดไว้แล้วนะครับ ก็เผื่อว่าเป็นสารตั้งต้นไปทำนะครับ แล้วก็ Presentation แล้วก็ Document นะครับ ไฟล์ก็จะเป็น Return of Investment เนี่ยครับ อันนี้ไฟล์เนี่ยครับ ผมก็จะทำตัวแดงไว้แล้วว่าที่เราจะต้องมาใส่นะครับ ก็เข้ามาดูในนี้ได้ แล้วก็มีไฟล์พวก Maintenance Excel หรือ Word อะไรเนี่ย ผมก็จะให้มาในนี้หมดเลยนะครับ ก็ลองมาเข้าดูนะครับ ขอบคุณครับ